สวัสดีค่ะ พบกับตันหยงอีกแล้วนะคะ จากช่อง NY สายเกาหยกๆนะคะ วันนี้ตันหยงก็จะ พามากินนี่เลยค่ะ บักหลอดเกาหลีนะคะ บักหลอดเกาหลี เหมือนบักหลอดบ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเหมือนบ้านเราเลยนะคะ จะมีเกล็ดขาวๆหน่อยๆ เต็มลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย น้องสาวเก็บมาฝากนะคะ น้องสาวไปรับจ้าง งานสวน สวนแพรหรือว่าสวนสาลี่นะคะ มาเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ ดูนะคะ น่ากินมาก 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 เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินเยอะๆแบบนี้เลย มันลูกเล็กๆนะคะ โอ้ กระเด็น เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดค่ะ นี่คือเม็ดของมัน แกะง่ายมาก ไม่ใช่ เขาเรียกว่า มัน แยกออกจากเนื้อมันง่ายมากค่ะ มันต่างจากเม็ดบ้านเราอยู่เนาะ หรือว่าไม่ต่าง <laughs> หรือจำไม่ได้นะคะ ไม่ได้กินนานแล้วบ้านเรา แต่ว่าบ้านเรามันค่อนข้างจะเนื้อมันติดเม็ดเนาะ แต่ว่าอันนี้ออกจากเนื้อ แยกออกจากเนื้อง่ายมากค่ะ กินกัน รสชาติหวานมากเลยค่ะ มีอมเปรี้ยวนิดๆ น้องเก็บมาให้หลายวันแล้วนะคะ ยังไม่ได้กิน ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มค่ะ ตันหยงเพิ่ง เลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็อาบน้ำกินข้าวเสร็จเรียบร้อยละ เลยมาถ่ายคลิปอันนี้ให้ กันได้ดูนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ความอร่อย จังหวัดไหนไม่มีบักหลอดบ้างคะ แถวบ้านหยงมีนะคะ แต่หยงอยู่หนองคาย ใครไม่มีบักหลอดบ้าง อยู่ประเทศไทยอะค่ะ ใครไม่เคยกินบักหลอดบ้าง อยู่หนองคายนี่มีเยอะนะคะ ปลูกได้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ หนองคาย ที่บ้านหยง ทุเรียนก็ปลูกกันแล้วนะคะ ทุเรียน ยิ่งเงาะที่บ้านหยงนะอร่อยมากค่ะ มันแบบเนื้อกรอบหวาน อร่อยนะคะ ไม่ติดเม็ดด้วย เงาะอำเภอสังคมอร่อย <laughs> ใครผ่านไปแถวนั้นก็ลองไปกินซื้อไปกินกันได้นะคะ ไม่แพงด้วย สาเหตุที่มันหวานมากอะค่ะ มันลืมต้นนานมากแล้ว น้องสาวเก็บมาให้หลายวันแบบเป็นอาทิตย์แล้วมั้งคะ <laughs> แต่ยังเพิ่งได้กินค่ะ หวานมากเลยค่ะ ก็จะมีอมเปรี้ยวนิดๆ แต่ต้นนี้อะค่ะ มันเป็นต้นที่แบบลูกป้อมๆเนาะ แต่บางพันธุ์มันก็มีหลายพันธุ์เหมือนบ้านเราอะค่ะ ต้นมะหลอดเกาหลี บางพันธุ์มันจะลูกยาวกว่านี้ คลิปแต่ก่อนหยงเคยไปซื้ออยู่กินอยู่ที่ตลาดอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าหยงได้ถ่ายคลิปไหม น่าจะถ่ายอยู่ค่ะ ถ่ายอยู่ มันจะไม่มีความฝาดเลยนะคะ แต่ว่าลูกเล็กๆป้อมๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีความฝาดอยู่นิดนึงค่ะ ติดฝาด แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีฝาดไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่ามันลืมต้นนานมากแล้วค่ะ เก็บมาหลายวันแล้ว น้องสาวเอามาให้ไม่ได้กินสักที นี่มันน่าอร่อยมากเลยนะคะ มันติดเป็นพวงพวงพวงแบบเนี้ย ดูค่ะ น่าอร่อยมาก แล้วมันก็อร่อยมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวแต่ยังจะกินเป็นพวงแบบอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ มันอร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยว เอาลูกที่มันเสียออกก่อน มะหลอดเกาหลี นี่กินเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ มันมาเป็นช่อเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันเป็น น้ำปลาหวานนะคะ ใส่ ปลาร้า เดี๋ยวเรามากินพวงนี้ ก่อนไปกันดีกว่าค่ะ
Do you want to know? Well, I think you can Dutch. And I think you have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning
แต่
Come, won't you come
บางลูกก็ยังติดฝาดอยู่นะคะ
And it feels so right.
ลูกป้อมนี่ไม่ค่อยอร่อยเท่าลูกยาวเลยค่ะ แต่โยมไม่ได้ไปแวะตลาดไม่รู้เขามีขายหรือเปล่า <laughs> อันที่เขาเอามาขายน่ะ อร่อยมากไม่ติดฝาดเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ใครอยู่เกาหลีก็ ต้องลองกินแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เคยกิน แต่ถ้าใครได้เคยกินก็ แต่ละปีก็จะ หวนหานะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะโหยหา อยากกินมะหลอด อยากกินมะหลอด อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่มีกินก็ซื้อ กับ คนเกาหลีหรือว่าคนไทยที่เขาขายก็ได้นะคะ
Guess our hearts cannot lie. And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your
แต่หมากอะไรหมากเอ็งดูที่คล้ายๆกับหมากหลอดอะ หยงยังไม่เคยกินนะคะ อันนั้นก็น่าจะอร่อย ยังไม่เคยกินเลยสักครั้งเลยค่ะ มะหลอดก็เพิ่งเคยกินปีที่แล้ว ไปเห็นอยู่ตลาดเกาหลี เลยซื้อมากิน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ตันยงก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ